สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่ใน map อ่า Anime Champion นะครับผมนะยังไงก็ต้องขออภัยจากคลิปที่แล้วนะที่ผมแบบทำเสียง background มันดังเกินไปนะครับผมนะผมก็เขาเรียกอะไรไม่ได้ดูนะครับผมนะผมไม่ได้ปรับนะครับผมขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเนี่ยซึ่งในวันนี้นะครับผมนะคอนเทนต์ในวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับผมนะมาดูนะครับผมนะเกี่ยวกับอ่า buff ใหม่ทุกอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า buff ใหม่มันคืออะไรแต่ว่า ไอ ดี คือ ไอ ดี ผมเพิ่งได้นะครับผมนะผมก็เห็นเห็นช่องดังๆเขารีวิวไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมในช่องผมมัน อะไรก็ไม่รู้กูจะกูจะกูจะพูดอะไรวะกูช่องผมมันช้านะช่องผมมันดวงไม่ดีนะครับนะอืมขนาดดวงไม่ดีก็ขอขิงหน่อยละกัน godly นะครับผมเนี่ยอุราฮาระ godly นะครับผมนะสอง buff ดำนะครับผมนะแต่ว่า damage มันค่อนข้างที่จะลดมาเยอะมากๆเลยนะครับผมนะจากตอนแรกอุราฮาระผมประมาณประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับถ้ามันมีเอ่อ เขาเรียกอะไรใจแอนนะครับแต่ว่า buff ดำตัวนี้นะครับผมนะเห็นเขาบอกมันตีบอสแรงขึ้นสองเท่านะครับผมนะก็ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละนะครับผมนะเพราะว่าผมเป็นสายตีบอสอยู่ละเนี่ยฮะเฮียแต่เอฟเฟกต์โคตรจะเท่เลยทุกคนนะครับผมนะฮะโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราไปลองดู damage กันดีกว่านะครับผมเนาะ damage damage นะครับผมนะชี้โยชี้โยเอฟเฟกต์โคตรเท่นะครับผมนะคือผมแบบ สุ่มแบบ ไม่คิดว่ามันจะมาแต่ว่าวันนี้ผม เอ เอฟ เค แบบไม่ได้กระป๋องเลยนะครับผมนะเออดวงผมอาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับผมนะวันนี้โอเคเดี๋ยวลองตีบอสกันดีกว่านะครับผมนะ นี่ครับผมนะชี้อ่ะซอยแบบทียิกๆนะครับผมนะฮะก็แบบติดคีประมาณเอ่อเขาเรียกอะไรเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม ป่ะนะครับผมนะใช่อ่ะ ulti สิบเอ็ด บี แล้วก็ หนึ่ง บี หนึ่ง บี หนึ่ง บี รัวๆนะครับผมนะฮะผมรู้สึกว่า ulti มันเริ่มเบาแล้วจริงๆนะเตียปลาแม่งมันจะน่าจะแรงกว่าด้วยซ้ำเพราะมันรัวนะดูดิใช่บับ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 นะครับผมนะคือผมมี skin อ่า เร่ง speed ความเร็วด้วยนะครับผมนะแต่ว่าผมว่าแค่นี้มันก็เร็วแล้วป่ะเดี๋ยวผมขอแน่แบบว่าถอด skin นะทุกคน ผมอยากจะรู้มันจะเร็วขนาดไหนนะฮะ อ๋อผมมันก็ช้านี่หว่ามันไม่ได้เร็วนะฮะโอ้ แต่มันก็เร็วขึ้นแหละมันเร็วขึ้นนะครับแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าผมแบบใส่ damage แบบ perfect เข้าไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมไหมเดี๋ยวผมขอนับก่อนว่ามันประมาณกี่วินะผมจะไม่นับฮิตนะผมจะนับประมาณกี่วินะครับผมนะว่ามันถึงจะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดไอ้เหี้ยกูนับกูนับตามมันตีเลยดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้ ดูดูด้วยสายตานะผมว่า เออมันก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ช้านะจริงๆมันก็เร็วอยู่นะ เออมันก็เร็วอยู่นะเดี๋ยวผมจะ คือประเด็นคือผมมีแค่ skin เดียวไงอุราฮาระนะครับผมนะถ้าผมแบบรีปุ๊บเนี่ยผมกลัวผมได้ได้ของกลางไง นะเดี๋ยวลองดูฮะ อันนี้ก็รัว รัวมากอ่ะ เออผมไอ้เหี้ยตัดสินใจยากเลยผมจะเปลี่ยนดีไหมวะทุกคนเอาแบบตีเร็วอย่างงี้ดีอยู่แล้วปะ เออผมว่าตีเร็วอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วนะ อุ้ยโอ้โหแต่เมื่อกี้ติดคีสามสิบแปด บี เลยปะ สามแปดหรือสามสี่นี่แหละเดี๋ยวรอดูฮะ แล้วก็ ติดคีไหมบังสามสิบสี่ บี นะครับผมนะฮะโอ้โหเวลาติดคีนะครับผมนะคือคือแรงอยู่ คือติดเร็วมากอ่ะ สามสิบ บี เหรอสามสิบ บี ก็ คุ้มอยู่นะเออ แรงอยู่แรงอยู่ บัมเชี่ย จะเอาตีเร็ว <laughs> ถ้าถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเอาอะไรทุกคนนะจะเอาตีเร็วหรือเอาเอา perfection นะครับ perfection คือ damage เพิ่มขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคือ damage ผมน่าจะแตะร้อย เอ็ม นะถ้ามีแบบ perfection นะครับผมนะเออผมว่าเอา damage ดีกว่านะจริงๆป่ะ เออคือแบบเวลามันถอดมันก็มันก็ มันก็ตีเร็วอยู่แล้วอะเอาจริงว่าคือเวลาถอดนะเวลาถอดมันก็ตีเร็วอยู่แล้วผมว่าเอา damage ดีกว่า เนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวลองดูนะถอดมันก็ตีเร็วอยู่แล้วเห็นป่ะมันก็ถือว่าเร็วนะอันเนี้ย คือแบบ perfection มันก็มีเพิ่ม stack เอ่อ attack speed ขึ้นมาให้นิดนึงนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะ ลุ้นเลยก็แล้วกันนะลองเปลี่ยนนะครับผมนะไม่รู้เศษจะพอไหมนะครับผมเนาะโอเค ยี่สิบเศษ perfection perfect โอ้โห perfect perfect โหกันตันร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาทำไมอุ้ยเชี่ยมาแล้ว ดวงคนมันดีก็อย่างนี้แหละครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวลองอ่าใส่ดูนะครับว่า damage ขึ้นเท่าไหร่ อู้ใช่ร้อย เอ็ม พอดีนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันดีกว่านะฮะ คือผมว่ามันก็ตีเร็วอยู่แล้วนะเพราะว่า skin skin perfection มันก็มีแบบ attack speed เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่ามันก็เร็ว เร็วพอได้อยู่นะครับผมนะ โอเค ใช่เหี้ยใช่เหี้ยไปศาสตร์มาแล้วน้อง เชี่ยติดคีทีละหนึ่งบีโอ้โห เชี่ยโคตรแรงอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันตีเร็วนะเนี่ยทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะ เชี่ยสี่สิบเจ็ด บี นะฮะ ulti แล้วก็ ulti รัวๆเป็น ห้า บี โอ้โหมันแรงนะเนี่ยมันแล้วมันตีเร็วด้วยนะทุกคนไม่ได้ช้านะเนี่ยดูดิดิบับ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  อุ้ยใช่อ่ะโคตรขิงอ่ะโคตรขิง แล้วก็บัม <laughs> กูโคตรเบียวเลยเฮีย โอ้โหถือว่าโหดมากนะฮะตัวนี้อุราฮาระ godly นะครับผมเนี่ยแล้วก็มีสอง buff ดำนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในทีมผมแล้วนะฮะณตอนนี้นะครับผมนะนี่ครับผม ร้อย เอ็ม นะครับผมนะฮะโอ้โหเดี๋ยวลอง โกโจผมยังอ่า แปดสิบห้า เอ็ม ถือว่าโหดนะ แปดสิบห้า เอ็ม เนี่ยเออมีไอ้ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมนะไอ้ แต่ผมว่าผมกำลังจะคิดว่าจะเปลี่ยน snipe ดีเปล่านะสำหรับโกโจ อืมเดี๋ยวก็ลองคิดดู ถ้ามันเหลือนะดูดิโกโจโกโจมันตีช้ามากอะ ดูดิ ทีละห้าร้อย บี นะครับเอ้ยห้าร้อย เอ็ม นะครับผมนะห้าร้อย บี ก็เวอร์ โกโจผมมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ไอตัว cosmic ไอพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามหา buff ดำให้มันนะครับผมนะเออ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะแบบเอา cosmic มาใส่ทั้งทีมแทนละนะครับผมนะเออผมคิดว่า cosmic ธรรมดาถึงไม่ไม่ติด godly ยังไงก็โหดกว่าเอ่อ mythic เว้ยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะกิยูผมนะฮะเป็นด่านเป็นโลกระด่านระดับไหนเองนะครับผมนะระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใช่ด่านหกเองนะครับผมนะคือแบบ คือ damage มันก็ เยอะกว่า mythic แล้วนะครับผม mythic ด่านใหม่นะฮะนี่คือ damage หกสิบหก เอ็ม นะครับผมนะก็ mythic ด่านใหม่ก็เท่าไหร่สี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับผมนะก็คือเยอะกว่านะแต่ว่า skin ยังไม่มานะครับผมนะเออเห็นปะนี่ห้าสิบสองคือคือก็พอใช้ได้นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะเออสำหรับกิยูนะครับใครที่มี godly ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมนะเอออย่าไปคิดว่ามันเป็นตัวด่านเก่ามันไม่ดีนะครับผมนะเออก็ปั้นไปก่อนนะครับผมนะในอนาคตเราก็อาจจะได้ตัวใช้ตัวใหม่อยู่แล้วนะครับผมนะเออ ใช่หรอดูทีมดูทีมผมตอนนี้แบบ ดูดิเดี๋ยวดู ดี พี เอส ดิ อ่ะ กด auto click ผม auto click ผมแบบขึ้นทีละเท่าไหร่ขึ้นทีละ ร้อย เอ็ม หรอ ใช่ขึ้นทีละร้อยร้อยแปด เอ็ม นะครับผมนะ auto click ผม ใช่หรอ ดี พี เอส ผมประมาณยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด บี นะครับผมนะอยู่แบบ ต่อเนื่องอันนี้คือตีบอลนะ ยี่สิบห้า ประมาณยี่สิบเนี่ยยี่สิบแปดนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบว่ะสามสองสามสาม ที่ทีมผมสามสิบ บี นะทุกคนเดี๋ยวผมเออเห็นว่ามันมีอ่าหุ่นไม้ให้ตีหน้าหอคอยแล้วนี่แต่ว่ามันมันไม่นับ มาเออมันไม่นับอ๋อตัวลบ มันไม่นับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ buff ตีบอสนะครับผมนะ เดี๋ยวลองดู ที่ก่อนมันตัวมันเกะกะมากอะเกะกะจอ ที่ห้าร้อย บี หนึ่ง บี ไม่เป็นคุณมาตีหุ่นไม้มันบีมขึ้นน้อยอย่างวะ ปกตินะครับผมนะ สี่ บี นะครับเพราะว่าทีมทั้งหมดนี่คือผมแบบว่าแบบแทบจะมีแค่ buff ตีบอสนะดูดิเห็นป่ะ assassin แทบจะมี buff assassin ทุกตัวเลยเนี่ย assassin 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 แล้วก็ assassin เห็นปะ มันก็จะได้ประมาณใน ห้า บี นะครับผมนะประมาณ ห้า บี ดีเบสผม ห้า บี เออโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับอา buff ใหม่นะคือแบบโหดมากๆนะครับผมนะก็ ต้องรีบแบบหาสุ่มกันนะครับผมนะก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมนะไว้ตีบอสนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye